คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตาม แต่ถ้าอยากเล่นตามก็ขอให้รวยๆกันนะครับ ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรใช้วิจารณญาณในการรับชม รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไว้อายุถึงค่อยมาเล่นนะไอ้หนู ไอ้เด็กเหี้ย
เอาละครับกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านในวันสงกรานต์ด้วยนะครับ วันนี้พบกับผมบอย แอนด์เดอะแก๊งครับ ครับทุกคนครับวันนี้ก็จะพาทุกคนนะครับมาเล่นเกมสล็อตโรม่านะครับเหมือนเดิมนะครับ ผมจะเปิดเทอร์โบนะครับ ตอนนี้ไปครับทุกคนลุยกันเลยครับ อ่ะ combo สองมาเอา ครับสำหรับช่วงนี้นะครับ ก็มีสถานการณ์ของโควิดด้วยนะครับสำหรับท่านใดนะครับที่เดินทางนะครับ ก็อย่าลืมดูแลรักษาตัวเองกันด้วยนะครับ เรามาดูเกมกันดีกว่านะครับทุกคน วันนี้ผมก็อยู่กับ bet สิบห้าบาทนะครับ ไปครับ อ่ะสวยมา combo สองมาแล้ว อ่ะน่าเสียดายนะครับทุกคน ครับสำหรับ ท่านผู้ชมท่านใดนะครับ ที่อยากจะเล่นเกมค่ายเดียวกับผมนะครับ อย่าลืมคลิกที่ใต้คลิปนี้นะครับ จะมีลิงก์แปะอยู่นะครับ อ่ะไปครับดูเกมกันต่อนะครับทุกคน สวยครับได้มาเจ็ดสิบห้านะครับ อ่าสวยสามสิบห้าโอเค ได้อยู่ อ่าแจ่มครับหกสิบครับทุกคน โคตรมาผมบอกเลยจังหวะนี้ ไปครับไปครับสวยครับหาย มา combo สองสวยมา combo สาม อ่า ผมอยากได้ฟรีสปินมากๆเลยครับทุกคน อ่ะมาแจม ไปครับ อืม ครับสำหรับท่านใดนะครับที่มีเทคนิคนะครับหรือว่ามีเกมอยากให้ผมเล่นนะครับสามารถแนะนำกันได้นะครับที่ช่องคอมเมนต์นะครับ อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับทุกคน อ่ะไปครับลุยกันต่อสวยครับร้อยแปดสิบหายทั้งหน้าไปเลยแจมห้าสิบมาอีกสวย มา combo สาม สวยครับ big win นะครับทุกคนสองร้อยสามสิบห้าบาทโคตรแจ่มผมบอกเลย bet แค่สิบห้าบาทนะครับ โคตรแจ่มเลยโคตรแจ่ม ไปครับลุยต่อทุกคนสวยครับหายทั้งหน้าอีกแล้วแปดสิบห้าบาทโอเค แจ๋ว ไปครับลุยต่อยังไง โคตรสวยทุกคนมาแบบ ติดๆเลยนะครับ หายโคตรดี อันนี้ก็เป็น โปรแกรมนะครับ โปรแกรม Hack Slot นะครับหรือว่าสูตรฟรีนะครับที่ผมใช้อยู่นะครับสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจนะครับอย่าลืมทำตามกติกาง่ายๆนะครับเพียงแค่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับพร้อมกับคอมเมนต์ว่าสูตรฟรีบอยนะครับเพียงแค่นี้ท่านก็จะสามารถรับสูตรฟรีๆจากผมไปได้เลยครับ ไปไปทุกคนดูต่อนะครับ แล้วสักครู่นะครับทุกคน ไปครับ อืม ไปครับลุยลุยลุยมาหน่อยมาหน่อย เสียดายจัด ครับอย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับทุกคนว่าสถานการณ์โควิดนะครับเป็นไงบ้างนะครับแต่ละพื้นที่แต่ละจังหวัดนะครับสามารถคอมเมนต์คุยกันได้นะครับ ช่วงนี้ก็ เป็นช่วงภาวะที่เสี่ยงนะครับทุกคน อย่าลืมนะครับ ใส่แมสนะครับล้างมือทุกครั้งนะครับออกจากบ้านนะครับรักษาความสะอาดนะครับทุกคน อ่ะสวยครับเข้าฟรีสปินมาแล้วนะครับสี่ครั้งสวยมา แจมเก้าสิบโอเค โอเคอยู่ครับทุกคน โอเค โอเคอยู่ ร้อยยี่สิบห้านะครับไปครับลุยต่อ สวย โอเคมา combo สองมา ไปไปลุยต่อลุยต่อยังไง โอเค ไปครับไปมา โบนัสเข้าหน่อยก็ได้นะ อยากได้โบนัสอะไม่ไม่โบนัสก็ฟรีสปินก็ได้ด้วยแบบขอรัวๆ โอเคสามห้าโอเคมา เสียดายครับเสียดายมากๆครับทุกคน ไปครับ ลุยต่อ โอเคสามสิบ แจมสามสิบอีกมา ไปครับไปไปลุยต่อทุกคน อืม โอเค โอเคสวย ไปครับ ตอนนี้ผมเพิ่มเบ็ดเป็นสามสิบแล้วนะครับทุกคน อ่ะมาโอ้ เริ่มเงียบแล้วครับ อืม อืมโอเคแจม ไปครับไปครับสวย มันไม่ติดคอมโบเลยทุกคน อืม ไม่มาไม่มาเลยสวยมา โอเค combo สองมาโอเคโอเคได้อยู่ combo สามมาสวยครับ combo สี่สวยมาครับได้ free spin นะครับทุกคน โอเคโอเคสี่ free spin ก็เอา เอาหมดอะมา ลุยครับ อ่าโอเคโอเคได้อยู่ สวย มาอีก สวย โอเคร้อยแปดสิบนะครับทุกคนผลประกอบการของเราร้อยแปดสิบบาท แจม ถือว่าแจมอยู่ไปลุยต่อครับ มาสวยหกสิบดูดิคนน่าเสียดายมากโล่ไม่เข้า ช่องแรกนะครับ โอเคสามร้อยครับโคตรมาโอเค big win โอเคโอเคแจม ไปครับลุยต่อครับทุกคนโอเคมายี่สิบมา โอเคมา combo สองหกสิบนะครับ ไปครับลุยต่อครับทุกคน มา combo สองสวย combo สามไม่มานะครับ ครับอย่าลืมนะครับท่านใดนะครับสนใจโปรแกรม โกงสล็อตนะครับหรือว่าสูตรฟรีนะครับสามารถ ทำตามกติกาง่ายๆนะครับที่ผมบอกไปช่วงต้นคลิปนะครับทุกคน ไปครับลุยลุยต่อนะครับทุกคน มาสวย โอเค ไปครับ อืมแจม มาหน่อย ครับนี่ครับก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ การใช้โปรแกรมนะครับสำหรับท่านใดนะครับที่มีทุนมากนะครับก็จะได้กำไรมากกว่านี้นะครับแต่นี้ผมก็เล่นเป็นทุนกลางๆนะครับค่อนไปทางน้อยนะครับสวยมาสองร้อยแจม ก็จะประมาณนี้นะครับ ไปลุย มาสวยโคตรแจมร้อยสี่สิบโอเคคอมโบสามมาโอเคมา ไม่ได้ฟรีสปินเลยนะครับทุกคนเสียดายจัดๆ โอเคสวยร้อยเก้าสิบครับ โอเคครับโอเคได้อยู่ ไปครับ อืม โอเคไม่มาแล้วเริ่มเงียบแล้วนะครับทุกคน อืม ไปครับลุยต่อ ครับนี่ครับก็จะประมาณนี้นะครับทุกคนสำหรับวันนี้นะครับท่านใดนะครับชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ วันนี้ผมบอยในแก๊งนะครับขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ